สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเว็บเติมเกม 24 Store นะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาเติมเกมนะครับเราจะมาสุ่มรางวัลหรือสุ่มเพชรนั่นเองนะครับที่ผมมาแนะนำเว็บนี้ให้กับทุกคนนะครับเพราะว่าเว็บนี้นะครับได้จดใบพาณิชย์ได้ถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราเข้ามาในเว็บแล้วเราสามารถล็อกอินโดย Facebook ก็ได้นะครับผมเมื่อเรากดปั๊บก็จะเด้งมาหน้านี้ทันทีเลยนะครับผมต่อมานะครับผมให้เรากดมาที่คำว่าเติมเงินนะครับแล้วก็เลือกอันที่2นะครับแจ้ง ID wallet นะครับผมก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับเราก็เติมโอน wallet นะครับให้กับเบอร์นี้นะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงมากรอกไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็เติมไป 50 เครดิตนะครับก็กดมาที่สุ่มของรางวัลนะครับจะมีกิจกรรมให้เล่น 3 เกมนะครับผมก็จะมี Lucky Spin โยกสล็อตนะครับส่วนผมจะเล่นเป็นโยกสล็อตแบบ 3 อันนะครับผมก็น่าจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สุ่มทีละครั้งเนี่ยจะสุ่มทีละ 10 เครดิตนะครับผมโอกาสที่จะได้ก็จะมี 3 เท่าเลยนะครับผมเพราะว่าจะมี 3 สล็อตให้เราเล่นนะครับผมแล้วก็แต่ละสล็อตนี่จะเป็นทั้งโทรศัพท์ทั้งเพชรแล้วก็ทั้งเป็นเครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับผมเฮ้ยโอ้โหมาแรกก็ได้เพชร1,600 เลยนะก็นี่นะครับผมโอเคสุ่มมาแค่ครั้งแรกก็ได้เลยนะฮะดีจัดๆเลยนะครับผมรอบต่อไปครับผม มาดูกันนะฮะ เฮ้ยโอ้โหได้1,600 เพชรอีกแล้วนะครับผมอ้าวได้จริงเหรอเนี่ย โอ้โหสุ่มไปอีกเลยนะฮะ วันนี้ผมเติมมาแค่50เครดิตเองนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าเฮ้ย โอ้โหรอบนี้ได้150เพชรนะครับ156เพชรนะครับผม อีก2รอบนะครับเหลืออีก2รอบเท่านั้น ดูนะฮะเราจะได้อะไรหรือเปล่าโอ้รอบนี้ไม่ได้นะครับ เหลือรอบสุดท้ายนะครับทุกคนไปฮะรอบสุดท้ายขอสักพันเพชรขอสักพันเพชร เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยไม่น่าได้นะครับผมโอเคครับก็รู้สึกว่าน่าจะได้มาประมาณ 3,000 กว่าเพชรนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่เลขนะครับผมแล้วก็วิธีการเติมเพชรเข้าเกมนะครับเขาทำกันยังไง อันดับแรกนะครับเราก็เข้ามาในเว็บเติมเกม Garena นะครับผมก็ จะเลือกเป็นเกม Free Fire นะครับผมแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook หรือว่า ID เกมของเราก็ได้นะครับผมเมื่อเราล็อกอินนะครับผมหน้าตาก็จะเด้งมาประมาณนี้นะครับส่วนผมจะเลือกอันนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นช่องที่2ของเกมนะครับแล้วก็จะเราสามารถก๊อปโค้ดตรงนี้นะครับผมอันนี้คือโค้ดที่ผมเติมเกมแล้วนะครับทุกคนอย่าเอาไปทำตามนะอันนี้เป็นโค้ดที่ผมสุ่มได้นะครับผมเติมไปแล้วมันเติมอีกไม่ได้นะครับแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมได้จริงนะครับผม156นะครับแล้วก็เหลือ 1,600 อีก2อันนะครับผมเดี๋ยวขอก๊อปวางให้เสร็จเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเคผมเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมนะว่าผมจะได้เพชรเท่าไหร่ได้เพชรจริงหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับทุกคนเพชรผมก็เข้ามาแล้วนะครับเป็น 3,934 นะครับบวกกับที่ผมมีอยู่ใน ID อยู่แล้วนะครับผมก็ได้จริงนะครับผมสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับก็ลองไปสุ่มได้เลยนะครับหรืออยากจะเติมเกมเว็บ24 Store ก็สามารถไปเติมได้เลยนะครับ
<laughs> ก็ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงเปิดคลิปมา เลยแรงไม่ขึ้น <laughs> เขาขำด้วย นี่ให้หัวใจไปทีนึง อ่ะไหนๆเขาให้หัวใจละปักธงเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน1 2แกนโง่แกนโง่ แกนโง่แกนโง่ เฮ้ยโดนด่าเฉยเลย นี่ด่าเราโง่เหรอเราขึ้นแกนเลยนะ มีเรื่องอะไรกัน <laughs> นี่ ให้ใจไปก่อน ปิง วิผู้สาวสวัสดีผู้สาวสวัสดี ให้ใจก่อนไม่สวัสดีครับไม่มีท่าสวัสดี มีปักธงด้วย รับเพื่อนหน่อยท่าน เอาวะ เฮ้ยคนมุงเลยอะปักธงทีคนมุงเลยอะ นี่สอนลงม็อดได้สอนลงม็อดได้มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ <laughs> สอนลงม็อดได้นะครับผม ยืมปักธงหน่อยด่าผมแรงๆหน่อย <laughs> โอ้ยพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด ทำ YouTube ปะเนี่ยเอ้ยไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำไม่เหลือ <laughs> FC ค่ะเอ้ยขอบคุณครับโอเคเราเปลี่ยนห้องดีกว่า มาครับทุกคนห้องแรกเมื่อกี้ถือว่าได้อยู่นะเอาจริงๆอ่ะก่อนที่ผมจะทำคลิปผมลองไปทดสอบสักห้องหนึ่งได้นะก่อนที่จะทำคลิปอ่ะคือแบบคนมาแบบแอดมากันเต็มเลยทุกคนเฮ้ยคนนี้ฟันยังครับยังไม่มีใครดูชื่อผมนะผมว่าแต่งไก่ขนาดเนี้ยคนน่าจะสนใจหน่อยแหละ ยังไม่มียังไม่มี <laughs> เฮ้ยมาแล้วคนนึงมาแล้วย่อเอ้า เดินไป <laughs> เขาเดินหนีเฉยเอ้ยไม่มีคนสนใจเลยอ่ะอุตส่าห์แบบตั้งชื่อว่าสอนลงม็อดแกนแล้วนะสอนลงม็อดแรงแกน <laughs> เฮ้ยมีผู้สาวเดี๋ยวสงสัยเราต้องเดินไปหาเขานะฮะเดี๋ยวเอาแก๊งนี้ดีกว่าแก๊งนี้เอ้าเดินหนีโอ้ชุดกล้ามทองเยอะมาก เปิดก่อนละกันสนไหมสนไหมเอ้ยมีคนมาเข้าสิง เราด้วย <laughs> เอางงผู้หญิงถึงกับแบบคานมา หัวขาวถึงกับฟัน <laughs> เจ็ดคอเจ็ดคอเอ้ยเจ็ดคอ <laughs> เฮ้ยเขาร้องไห้เลยอ่ะทุกคน เขาเรียกเรานะเมื่อกี้ ครับผมครับ เขาเรียกเราอ่ะเอ้ยเดี๋ยวบอกนะเขาจะบอกสอนลงมัดหน่อยเอ้าเรียกแล้วก็ไม่พิมพ์อะไรของเขาเอ้ยอ่านไม่ทัน โอ้โหข้อความฟ้าแลบ ฮะ อ่านขออีกทีขออีกทีเขายืนพิมพ์ตั้งนานเลยนะเมื่อกี้ข้อความฟัดเฉยเลยเฮ้ยเขา add เรามาเฮ้ยคนนี้ rank Grand รับ add ใครอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยคนนี้ rank Grand เลยนะทุกคนแคนนอนน้อยหนูจะตามแกนเชด เจอจะตามแกนสอนลง mod เปล่าแป๊บเดียวขึ้นเลย ไอ้เขาบอกเพื่อนเต็มอ่ะ add เขาไปไหนละกันนี่แกนลง mod ครับแกนลง mod ครับ <laughs> เขาขำเราเฉยนี่ถ่ายรูป แชะ เอ้ย อะไรอะเราปั๊มอ่านไม่ทันอ่ะทุกคนข้อความฟัดตลอดเลย ฮะเราปั๊มถังจนแกนอ๋อเขาบอกเขาปั๊มถังจนแกนเฮ้ยเมื่อกี้เขาถ่ายแรงแกนด้วย นี่ถ่ายอีกรอบถ่ายอีกรอบ ปังนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยถ่ายไม่หยุดเลยถ่ายไม่หยุดเลยถ่ายไม่หยุดเลย
Guy. Duh.
<laughs> ถ่ายไม่หยุดเลยถ่ายไม่หยุดเลย <laughs> เฮ้ยให้หัวใจให้หัวใจนี่สอนลงมอดได้สอนลงมอดได้ <laughs> สอนลงมอดได้เอ้ยดูดิคนมามุงเต็มเลย <laughs> เอ้ยคนให้หัวใจ โอเคผมไปละ ไปละเด้อไปละเด้อ อีกทีหนึ่ง ว้าว รับแอดเอ้าผมไม่เห็นเขาชื่ออะไรอ่ะ คนนี้เหรอเต้า รับกันละกัน ห้องต่อมาครับผม ผู้สาวสองคนสามคนสี่คนโอ้โห โอ้โห มีคนเดินมาฟันละนี่เข้าใจเลย คนเอ้าก็คนดิ <laughs> อะไรวะเทวดาเทวดา ไม่ใช่คน <laughs> นี่สอนลงมอดครับสอนลงมอดครับ <laughs> สอนลงมอดครับ เอ้ยขำ ขำทำไม ผมเล่นแกนลงมอดอะรู้จักเปล่า แชะ ปักเลยโอ้โหไม่มี นี่โหลดแป๊บโหลดแป๊บนี่เนียนเนียนลงมอดไงต้องโหลดธงก่อน โหลดธงอยู่โหลดธงอยู่ <laughs> นี่ได้ละได้ละ <laughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดี อ่ะ ปักธง ธงลงมอด ธงลงมอด เอ้ย ธงลงมอด เอ้ย <laughs> ถ่ายแกนน่ะ แชะ ก็มาดิครับ เฮ้ยไม่มีท่าบูย่าลืมเอาท่าบูย่ามา นี่ <laughs> หล่อเท่ว่ะทุกคนรู้สึกแบบปลอมเป็นไก่แล้วแบบเวลาถ่ายแกนหรือปักธงมันรู้สึกแบบ หล่อเท่อะ นี่ มาปักให้หน่อย โอเคครับผม <laughs> 5 บาท5 บาทขอ5 บาทครับค่าปักธง อ่ะ เป็น นับ1 ถึง 10ครับ1 2 3 4เอ้าแล้วเขา ขอบคุณครับอ๋อโอเค เร็วๆครับผมจะออกห้อง <laughs> รีบถ่ายครับ เฮ้ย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 สาวๆ เฮ้ยเขาแอดมาเลยอะ ปักอีก นี่ สอนลงมอดสอนลงมอด <laughs> เฮ้ยเขาบอกให้ผมรับแอดเลยอะดูดิเขาจะให้ผมสอนลงมอดแน่ๆเลยผมว่านี่ นี่ ผู้กองไม่รับผู้ชายครับรับผู้สาวเท่านั้นเฮ้ย ก็ทำไมอ่ะก็ผมเป็นผู้ชายผมก็อยากรับผู้หญิงปะ พี่ดำก็มีหัวใจนะ โซคิวอันนี้ก็ชื่อน่ารักอยู่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องเลยดีกว่านะทุกคน
Okay.
ฟืบห้องต่อมาผมลืมบอกทุกคนเลยอ่ะตอนนี้ผมอัดประมาณตี 3แล้วนะครับไม่รู้ว่าคนจะตึงหรือเปล่าเฮ้ยคนนี้วิ่งวนไปวนกลับมาเลยเช็คชื่อเราเฮ้ยให้หัวใจเลยอ่ะ โอเคครับผมให้หัวใจเลยก็ได้ครับเมื่อกี้เขาทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้กอกลับไปดูได้นะเขาเข้ามาปั๊บเขาวนมาหาผมเว้ยแล้วเขาก็เดินหนีแล้วเขาก็แบบกดชื่อผมเขาเดินมาอีกรอบให้หัวใจผมเลยโอเคเดี๋ยวทักเขาเลยทักเขาเลย เอ๊สอนลงมอดครับสอนลงมอดครับเอ้ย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  งง สอนลงมอดสอนลงมอดจะงงอะไรครับเนี่ยอยู่ปอไหนเนี่ยไม่รู้จักมอดหรอ <laughs> คือจบแล้วไม่รู้จักจริงๆด้วย โอ้ย อันเนี้ย มอดอะ เนี่ยอันเนี้ยไม่รู้จักจบละ <laughs> จบละ เนี่ยอันเนี้ยมอดอะเนี่ยถ่ายอย่างเงี้ย เนี่ย หรือจะถ่ายจนกว่าจะมีคนมามุง งงนะงงนะ นี่ผมจะถ่ายจนกว่าจะมีคนมามุง เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แรงแกนก็ดึงดูดคนนะ มาก็ อะไรวะอ่านไม่ทัน มาก็บอกบ้างก็บุกบ้างเนี่ยมอดอ่ะมอดอ่ะจริงๆมันอ่านว่ามอดนะที่ผมพิมพ์แต่ถ้าภาษาที่ทุกคนเข้าใจก็จะรู้จักว่ามันอ่านว่ามอดนะครับผม <laughs> อันนี้เขาไม่รู้จักอ่ะ นี่ สักหน่อยก็ปักธงเลยปักธงเลยนี่ อยู่ในข้าวสานะพูดดักเลยปักธงเลยไหมพูดดักเลย เฮ้ยแล้วใครขอแอดมา ใครท้าต่อยมอดอยู่มอด <laughs> โอ้ยอันนั้นมันมอด <laughs> อันนี้มุกหรือเปลือกหอย <laughs> ทุกคนรู้จักมอดปะไม่รู้ว่ามอดก็คือแบบไอตัวที่มันอยู่ในข้าวสารแมลงปะไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรย่อๆปักธงเลยปักธงเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะฮะปักธงนะครับ เนี่ยมอดแบบนี้อ่ะ เออปักบังหน้าเลย บังหน้าเลย เอ้ย เก๊กเฉย <laughs> มอดไงมอดไง แกนหม้อ <laughs> หาสาวหาสาวหาสาว อ่ะให้หัวใจเขาก่อนเขาสวัสดีเรานะครับ อยากขึ้นแดง อยากขึ้นแดงลงมอดเอาลงมอดเอา นี่ลงแบบผมนี่ เห็นไหมแรงแกนงงจบละ อยู่ปอไหนเนี่ย <laughs> ไม่รู้จักมอดอ่ะเอาจริงเด็กน้อยยังรู้จักมอดเลยนะ <laughs> โอ้วิ่งหนีเลย <laughs> เขางอนเราแล้ว โอเคเราออกเลยดีกว่านะฮะ ไม่เขาขำเราอะ
หรือตัวปลอมคะ
ตัวปลอมครับ
ที่มาเป็นตัวจริงเล่นไหม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะเล่นไหมคะ
เล่นอะไรกันหรอ
อ๋อ เล่นที่ห่มผ้ามั้ง
ฮะอะไรนะ
ฮัลโหลแป๊บนึงแป๊บนึงฮัลโหลพี่แกรนมาสเตอร์อะ
จริงๆผมไม่ได้อยู่แรงแกนนะ
ไม่ได้อยู่ในเขตอะไร
โอ้โหหูตึงปะเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเขตแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นหรอก
เฮ้ยยอผมยอผมล้อเล่นไม่ผมพูดว่าแรง
แป๊บนึงครับทำไมเสียงพี่คุ้นๆยังเลยครับ
เสียงแบบ
หืเสียงผมคุ้นเหรอคุ้นยังไงอะ
เหมือนคนดังที่ผมติดตามอยู่เลย
เสียงเหมือนใครเหรอ
เหมือนคนในยูทูบ
คนแบบ
เออจริงๆมีแต่คนบอกว่าเสียงผมเหมือนคนดังนะผมก็ไม่รู้ว่าใครแต่ว่า
น่ะ
ผมเล่นกับเพื่อนนะมีแต่คนบอกว่าเสียงผมโคตรเหมือนเลย
ใช่ใช่มันเหมือนอะมันเหมือนจริงนะพี่
เหมือนใคร
เมื่อไรเมื่อที่พวกไอ้ที่เขาเล่นไอ้เกมฟีไฟไอ้พวกอะไรปะ
<laughs>
เอ้ยจำไม่ได้ละ
ไม่ใช่ที่
ชื่อช่องชื่ออะไรอะโอ้โห
โอ้พี่ที่
อ๋อจำไม่ได้จำชื่อช่องไม่ได้ด้วยเออผมก็ถามคนอื่นอยู่ที่เขาบอกว่าเสียงผมเหมือนน่ะเขาก็บอกเขาก็จำไม่ได้สรุปเขาปั่นผมหรือเปล่าเนี่ย
เล่น ใช่ไหม
อันนี้ปั่นผมใช่ไหม
ใช่เลย
พี่เมนพี่เมนอะไรนะ
ใช่เลยชัดเจน
แผ่นพี่
ชัดเจนคนดังแน่นอน
ฮะ
กังพวกนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แต่นั่นแหละก็คนไทยนั่นแหละ
เอาจริงๆบอกช่องหน่อยผมอยากรู้ผมอยากไปเห็นเขาเนี่ยมีคนบอกว่าเสียงเหมือน
ติ๊กต็อก
ไม่ผมไม่เล่น TikTok
ไม่ไม่ไม่มันคนที่เอคนที่เขาดังอยู่ใน YouTube ที่เขาเล่นเกมไอ้พวกไอ้พี่อะไรพี่เนนพี่เมนอะไรปะ
ฮะ
ชื่ออะไร
พี่แนนไหนไม่รู้จักแนนไหน
ชายนั่นแหละ มันก็คนดังอ่ะมันคนดังอ่ะ
คนดังคนดังไหนวะ
ใช่คนดัง
คนดังไหน
เสียงมันคนดังมากเลย
ใช่ใช่มันเหมือนอ่ะใช่ไหมมันเหมือนใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่เหมือนมากเลย
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวจริงเนี่ย
<laughs> ไม่ม
เหมือนจริงี
บอกมาเถอะพี่นั่นไงปักเอา
ใครก็บอกว่า
พี่
ไม่ม
พี่ปักใหีม่พี่ ผมจะสแคปหน้าจอพี่ปักใหม่
เนี่ยมันเข้ามา
อันนี้ลงมอดเอานะ
นั่นไง
อันนี้ผมสอนลงมอดได้นะ
ว่าแล้ว
เนี่ย
มันใช่ไหมค่ะ
ผมสอนลงมอดได้นะ
ไม่ใช่มดแล้วพี่
เอามอดจริงๆเนี่ยผมลงทั้งมอดแรงแกนแล้วก็มอดปักธงเนี่ย0 บาท เพิ่งสมัครไอดีมา
จริงๆนะพี่มันเหมือนจริงๆนะ
เหมือนอะไร
ใช่คนดัง
เสียงอ่ะ
เหมือนแฟนในอนาคตเปล่า
100% คนดังแน่นอน
เสียงเหมือนแฟนในอนาคตเปล่า
จริงๆพี่
พี่รับแอดผมมาได้ไหมพี่พี่รับ
มัน
<laughs>
แอดผมมาได้ไหมพี่
ถ้าเป็น
เออชื่ออะไรอ่ะ
ถ้าเป็นตัวจริงอ่ะ
มีคน add มาอยู่
ชื่อ USO พี่ชื่อ USO พี่รับแอดผมหน่อยได้ไหมพี่
โอ้โหอู้เลื่อนหาไม่เจอเลยอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหดูดิดูดิคนดังแน่นอน
เอ้ยอุ้ย กดผิด กดผิดโอเคนะทิ้งไปก็แล้วกัน <coughs>
พี่พี่
ครับ
พี่แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไปพี่แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไป
<laughs> โอเค
อย่าเลิกเพื่อนผมนะพี่เออพอเสร็จแล้วเลิกเพื่อนจบเลยนะ
ครับไม่ลบครับไม่ลบครับ ครับผมไปละ
โอ้โหมีปักธงด้วยยังรอพี่
เฮ้ย โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับก็ไหนๆเราก็ตั้งชื่อว่าสอนลงม็อดแรงแกนนะครับผม ทุกคนจะเห็นคลิปเมื่อกี้นะครับก็คือผมอยากจะทำ EP 1 ที่เป็น EP แบบสุ่มแชทโลกแล้วก็ไปเกรียนเขานะครับก็แบบเมื่อกี้เลยนะแต่ว่าถ้าใครอยากดูเยอะกว่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับกดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ